พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ชิงซีพลังเวทมนต์ของเจ้า เฮ้ยโชคดีที่ข้ามีปฏิกิริยาตอบกลับเร็ว เสวียนหยุนหยุนตอนนี้เจ้าวางมือลงซะข้าจะพิจารณาปล่อยเจ้าไปสักครั้ง เสด็จอา ท่านใกล้จะตายอยู่แล้ว หยุดพูดเรื่องตลกซะเถอะ เมื่อก่อนน่ะเป็นเพราะว่าท่านมีวาสนาดี วันนี้ให้ท่านได้ลิ้มลองแมงพิษที่ข้าศึกษาออกมาใหม่ดูเถอะ เจ้าช้าไปแล้ว <laughs> บ้าเอ้ย ท่านก็มีวันนี้เหมือนกัน <laughs> ท่านก็มีวันนี้ได้เหมือนกัน แม้แต่พระเจ้าก็ยังเข้าข้างข้า ท่านทำใจซะเถอะเสวียนยุนหวี ปล่อยเขา ถอยไปซะ ยังจำได้หรือไม่ เรื่องที่ท่านใช้ตำแหน่งฮ่องเต้แลกกับยาถอนพิษขวดหนึ่งกับข้า เสวียนยุนหวีท่านเป็นอย่างไรบ้าง แต่ท่านไม่เพียงยอมพ่ายแพ้มอบตำแหน่งฮ่องเต้ให้กับข้า แม้แต่ชีวิตของพ่อแม่ท่านก็ช่วยกลับมาไม่ได้ ท่านดูท่านในตอนนี้สิอย่าพูดเลยว่าจะแก้แค้นให้กับพวกเขา แม้แต่ชีวิตตัวเองก็ยังรักษาเอาไว้ไม่ได้ ชิงซี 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 ชิง ที่นี่คือที่ไหน คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่มาได้ยังไงคะ ลูกมาสอบที่นี่คนเดียวตั้งไกลพวกเราเป็นห่วงลูกมัวแต่เรียนไม่มีเวลาทำอาหารกิน ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่รีบเข้ามาสิคะ ทำไมแม่รู้สึกว่าลูกผอมไปเลยนะแม่หรอกค่ะคุณแม่ แม่จะบอกอะไรให้นะ กินอาหารเดลิเวอรี่ที่ไม่สะอาดไม่มีประโยชน์ให้มันน้อยๆหน่อยนะ ไม่ต้องห่วงค่ะหนูไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ ภายในใจของพวกเรา ลูกเป็นเด็กเสมอ คุณพ่อ พูดถึงพ่อของลูกแม่ก็คิดถึงเรื่องหนึ่ง <laughs> นี่พูดอีกแล้วนะ นี่คือ ความทรงจำของชิงซีงั้นหรอ ในที่สุดก็ทบทวนหนังสือเสร็จแล้ว ดึกมากแล้วดื่มนมแล้วค่อยนอนดีกว่า เอ๊ะ ควาย นี่มันเรื่องอะไรกัน อ๋อ ทำลายล้างเกาะจิ้งจอกวิญญาณ มอบเลือดจิ้งจอกวิญญาณให้กับฮ่องเต้แคว้นเฉิน ไม่ฟังคำสั่งของฝ่าบาท ฆ่าตายให้หมด ไม่ ทำไมต้องทำเรื่องโหดเหี้ยมขนาดนี้ด้วย